ทุกคนคะ เป็นห่วงนะคะ ไม่ใช่แค่ห่วงเฉยๆ
ห่วงมาก
มาก ทุกคนวันนี้อยู่อิเกียกับพี่อเล็กซ์ครับหลังจากครั้งที่แล้วเราไปซื้อต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้แล้ว โปรเจกต์ balcony ของเรายังดำเนินต่อไป เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ I'm so excited. Yay!
Let's go.
เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเราแบบใจมันแบบ ว้าว เอ้ย มีล้อจริงว่ะ
You like an orchid?
<laughs> อันนี้ก็ดีนะ ดูแบบปลอมที่ดูจริง อันเนี้ยน้องจะเฉยๆ เพราะว่าเป็นปลอมที่ดูปลอม เอ้ยแต่ดูในกล้องแล้วดูจริงว่ะ
หรอ
เออ
คือพอเขามาใส่กับกระถางมันก็น่ารักเนาะ ไปไหนละ อ้าว ไปนู่นละคุยคนเดียว
อันนี้ดีอ่ะ ไม่รู้ว่าควรจะแบบซื้อหรือเปล่าเนี่ย ห้อยไว้ที่ขอบ balcony อ่ะ
แถวบ้านนิวเขาก็ทำนะ other
ลอกไง ลอกข้างบ้านมา
other
นี่ก็น่ารัก
สิบปอนด์นี่คืออะไรไอแผงเนี่ยเหรอ
หนึ่งแท่งกับสิบปอนด์
fourteen thousand lay base ของเตียง
อ๋อ อ๋อโซได้ประยุกต์เอามาทำอันนี้
เราเปิดมา
อันนี้อยากได้ถังอย่างเงี้ย
ถังขยะ จะทำอะไรนะ
I จะเอาไปรองน้ำฝน
น้ำฝน
แล้วก็เวลารดน้ำต้นไม้จะได้เอา watering can แบบจึ๊กลงไปเลยทีเดียว
ตักแล้วก็เท
ใช่ Can you do me a favor?
What do you want me to do?
<laughs> Can you take a picture of the name of the shit?
Yeah. Yeah.
<laughs> เนี่ย พี่ที่ดี
เฮ้ยนอน
ต้นจริงนะเว้ย
เขาเรียกอะไรนะงาช้างว่ะ something
เขาเรียกต้น เอ่อ ต้นไม้
<laughs> Thanks.
You know what ตอนแรก I ไม่รู้เว้ยว่าทำไมแบบว่ารดน้ำต้นไม้มันต้องมีแบบเล็กๆข้างปลายใช่ป่ะ
อืม
จนกระทั่งตอนเนี้ยพอเริ่มมีต้นไม้ที่เป็น bush อะ
แบบฟูๆออกมา
ใช่พอมันเป็น bush อะ I can't reach my hand in it ไปข้างในได้เว้ยมันจะเป็น
อืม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 นึกออกนึกออกนึกออก
feel แบบ อืม
อ๋อโอเคโอเคได้ได้
อีดอกต้นปลอม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยจริงๆมันเอาไว้ block
อ่านี่ไงนี่ไง
block balcony ไง ตอนแรกคิดจะเอาอันเนี้ยเอาไปเป็นแบบว่า balcony block เลย แต่ว่าดูรูแล้วแมวก็ทะลุอยู่ดีแล้วหน้าตามันดูเหมือนมันจะแบบ E A E A ได้แต่มันไม่ E A ว่ะ
อืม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 
มัน fix เลยอะหิวข้าวอะ
อืมเริ่มหิวแล้วเหมือนกัน
<laughs>
อันนี้เหมือนตุ๊กแกเลย
น่าเกลียดอยากได้แต่อันนี้เฉยๆได้ไหม
เออเออเอออันเนี้ยเหมาะกับยูเว้ย
แต่ว่าอะไรวะ การที่เราจะเห็นกระถางต้นไม้แล้วก็แบบอันนี้เหมาะกับ you คุณคะ เรียกยามด้วยค่ะ พี่คนนั้นเขาไม่หยุดแล้วค่ะ
มอนสเตอร่าแบบด่างๆอะแกธรรมดาที่ไหน
ดูเหมือนทาสีไม่เสร็จนะ <laughs> เนี่ยเออหลายคนอ่ะเขาชอบเอาเสื่อมาวางไว้ที่
เออเออเออ
balcony ไว้อู้ actually I want this one อันนี้เลยที่จะไปเอา
มันมีเป็นแผงๆใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นแผ่นๆ
แล้วก็น้ำลงไปข้างใต้ได้ใช่ป่ะ
I hope they do <laughs> ถ้าน้ำไม่ลงไปข้างล่างก็แบบ
น้ำท่วมจ้า
น้ำ <laughs> ท่วมหรอกเอาแบบว่าตะกร้าที่หน้าแบบนี้แล้วคว่ำทำเป็น stool
That's nineteen
แพงอ่ะ อยากได้สักเลขหนึ่ง digit อ่ะเนาะหน้าตามาดูหนึ่ง digit ปะ
อืมอาจจะแพงที่ฝา
สิบเก้าแค่ฝานะ
เออ
ตัวอีกยี่สิบ I always wanted to have card, but I don't know what for.
I kind of want it for like the balcony ก็เลยขายไว้ให้หน่อยดิ อุ๊ยยี่ร้อยยี่สิบห้าหรอ ลบรูปเลยค่ะเมื่อกี้ทิ้งเลยค่ะ ไม่ซื้อละแพงมาก ยู ไอ จะเข้าวงการอันนี้แล้วนะ
เอียง
วงการคอนเทนเนอร์ คือวงการที่เอาทุกอย่างออกแล้วใส่คอนเทนเนอร์ที่เป็นคุมโทน
โอ้ right
แต่ว่าโปรเจกต์เอาวันนี้ให้รอดก่อนทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะเฮ้เนี่ยทุกคนนี่คือ
โอเค <laughs> โอเค
goal ต่อไปหลังจากโปรเจกต์ระเบียงของพีทก็คือ the art of containing tidy
อันนี้เพราะว่ามันก็ stackable ด้วยอ่ะ
อันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่ดิฉันต้องการ store แบบ
โอเคกลับด้าน
treat ให้บัมกินอะนึกถึงตู้แบบตู้กับข้าวเราที่มันจะมีแบบขวดซอสวางเยอะๆๆๆอะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วถ้าเราใส่อันเนี้ยแทนที่เราจะแบบเอื้อมไปเอาขวดข้างหลังอะ you ก็แค่ดึงออก้มา
โอ ใช่เขาก็มี ความ handle
and then you cook you cook with that slide it back in ก็ติดตามเอาไว้ได้เผื่ออยากจะดูคอนเทนต์นี้ต่อไปนะคะไอเกียที่อังกฤษก็คือมีพื้นที่สำหรับทุกคนนะคะ
อ่า ว่าไงฮะ
<laughs> ยู I สงสัยมากว่าทำไมเกมเมอร์เขาถึงต้องใช้ไฟสีม่วง I ว่ามันมีเหตุผลแต่ว่าไม่รู้ว่าเหตุผลอะไร
นั่งนั่งนานๆเดี๋ยวจะได้เสียตังค์
เคยเห็นคนบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นอันที่ถูกและดีเว้ยป่ะซื้อ ไหนว่า balcony คือต้องบอกก่อนว่าเก้าอี้พวกแบบเก้าอี้อาอาคริโนอาอาอากิโนโคมากี้
Ergonomic ergonomic
ergonomicology ที่อังกฤษอ่ะมันไม่ค่อยมีสวยๆอ่ะ เหมือนต้องเลือกอ่ะระหว่างความสวยกับความสบาย I think I'll take this one
อืม เนี่ยเออเนี่ยสีขาว
ขายเก่งจัง
ไม่
ปกติไอเกียมันขายแต่เป็นกิ่งอ่ะ อันนี้เขาเพิ่งเห็นมันเป็นเวอร์ชันช่อๆ ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาไว้ตรงไหนแต่เอาไปก่อนที่มันมีดินจริงอ่ะ
เอาเอาเอา เฮ้ย
ขายกระถางแถมดิน อุ้ย
นั่นไงดินเจอยังดิน <laughs> รู้ยังดินมาจากไหน
ทำไมมึงมีดินด้วยวะ งง เท่าไหร่ก็ไม่รู้ด้วยเนี่ยประเด็น
หยิบแล้วเนี่ยคือไม่รู้คือใจคือไปแล้วอะ
จริงปะ
<laughs> มาน้อง
ขอแวะกินข้าวนิดนึงทุกคน อาหารไอเกีย เอ๊ะ เราอยู่บางนาหรือเปล่า
<laughs>
ปาดาดูน้ำชา
เอาอีกแล้ว เขาก็เปิดขายอาหารตามปกติ
ชีวิตแม่งต้อง crack on แล้วว่าอีเศรษฐกิจจะไม่ไหวแล้วแม่ผู้คนล้มตาย
ใช่
โอ้ย can't wait
What do you have in mind อยากกินอะไร
oh the meatball
<laughs> Swedish meatball
meatball อ่ะ เพราะว่าเราเป็นเด็กบางนา และเด็กบางนาแปลว่าต้องกิน
อืม
Swedish meatball นะคะ
ใช่
เกลียดปะบรอกโคลี
แบบเอาบรอกโคลีไหมเอาเอาไปหนึ่งชิ้นจบลาก่อย
หายใจก็ปลิวแล้วเนาะไหนไอซ์
No I
อุ้ยมีน้ำออกมาจริงด้วย
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่า มันไม่
Good luck Good luck <laughs> มันคืออันนี้ปะ
เหมือนเป็นโซดาที่ล้างล้างล้างท่อเฉยๆอ่ะน้ำชา
อ่าเสิร์ฟแล้วนะฮะ
ฉันต้องหยิบช้อนส้อมมาวางเพราะมันแบบกรึ๊ดอย่างเงี้ย Meatball and gravy one lame uh, <laughs> vegetable samosa
Even though we asked for three
and um,
my salmon fillet
ทุกอย่างดูเศร้าแต่ว่า meatball ดูชุ่มฉ่ำ
เอ่อดูดูโอเคสุดแล้วอันนี้ล่ะ
Bon appetito
ในท่ามกลางความวุ่นวาย
ความ lame อ่ะ คือพอมันหมุนรอบครบแล้วอะเราต้องมาแยงเองไง
อืม คือก่อนหน้านี้คือสูงขนาดนี้นะฮะ ตอนนี้พี่พีได้หมุนไปเหลือแค่นี้แล้วนะฮะ
เอ้ายิ่งหมุนมันยิ่งลงเหรอ
เออมันมันปรับได้
เอาจริงเหรอเอาหมุนกลับได้ไหม
อาจจะเอาให้สูงขึ้นทีนี้
ของนี่มันกำลังสูงขึ้นเหรอ
ใช่ใช่คือล้ม
เด็กข้างหลังอะมองใหญ่แล้วอยากเล่นบ้าง
<laughs> พี่พี่ตาผมละ What are you doing?
น้องกำลังตามหาหนึ่ง item อะเหมือนพรมแต่ว่าเป็นไม้อะ like step on ไม้แล้วให้น้ำมันซึมลงมา
ที่พูดคือใส่พื้นใช่ไหม
ใช่มันแบบแปะไว้ที่พื้นอะ It's like เป็นพรมแต่ว่าเป็นเป็นเป็นพรมแข็ง
อ๋อ คือนึกภาพไม่ออกเลยที่พูดมาเนี่ย เป็นพรมแบบเป็นไม้พรมอะไรเป็นไม้วะ นี่ที่บ้านพี่พีเรียกพรมนะฮะ
เขาเอาไว้ใช้แทนพรมไงที่แบบเดินออกมาแล้วก็แบบว่า
มันก็เป็นแบบ floor paneling อะไรอย่างงี้ป่ะ คือ you คิดว่าจะไว้ไหนไหน
ที่ garden นั่นแหละที่ balcony ไปหาดูอันที่มันเป็นกระเบื้องก่อนแล้วก็น่าจะแบบตัดสินใจ
ได้
นี่ไงทุกคนเราเจอคำนี้แล้ว okonomiyaki pillow พี่โนนโคมากี้ ergonomicology ergonomic อยากได้อันที่แบบว่าเหมือนในโรงแรมอะ
Ergonomic.
Yeah I like this one แต่
No.
อะ
<laughs> นอนได้กันเหรอ
แต่ <laughs> แบบเหมือนหมอนในโรงแรมที่เวลาอยู่นอนใส่แล้วมัน What is down
ขน like อุยอุยข้างในอ่ะ
โอ้ยคนยังไงนะ
อุยอุย
คนยัง
ขนแบบ you know ขนมันจะมีแข็งแข็งข้างนอกมันจะมีอุยอุยข้างในอ่ะ แล้วแล้วตรงนี้คืออะไร
อุ้ยมากปะ
ไอ้ว่าเรามาทำ challenge ไอ้นี่กันดีกว่า อ่านชื่อของที่เราจะซื้อ <laughs> Go.
Doormat.
No, that's the one underneath. Doormat woman.
คือ
Triabo ใช่เหรอวะ Triabo
Triabo.
I'll do this one I'll do this one.
ไหนไหนไหน
Hampton.
โอ้ยทำไมแก <laughs> ขี้โกงมากอ่ะ
พี่ลองอ่านอันนั้นพี่ลองอ่านอันนั้นน้องเราต้อง
อันนี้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  no
take turn ไงเรา take turn กัน
ขี้โกงมากช่วยหน่อยฮะ มันต้อง pronounce ยังไงเหรอเขาเขา pronounce V มาอยู่ว่า kva kvakby kvak kvak kvakby Kvakby there we are
ได้แล้วเหรอ
เออ ประมาณนั้นนะพี่พีพี่พีอันนี้อันนี้
ถาแบก
<laughs> คือคน
คนที่เขารู้ภาษา Swedish อะตอนนี้ก็คือคือ
เขา ขำขี้แตกแล้ว
T O R B Ä K K V Ä R K E B Y. Triabo. Hampen.
อยู่ๆก็เดินมาเจอน้องคนนี้ที่เป็นแบบสีขาวแล้วก็เก้าปอนด์เฮ้อืมอืม
ต้นเล็กเยอะไหมล่ะ
ไม่มียังไม่มีเลยตอนนี้แต่ว่าแต่เดี๋ยวก็มี
นั่นดิแล้วคือยังไงมันมันจะมา มันจะตามมา
ไม่ใช่เดี๋ยวมันตามมาเหมือนเวลาออกกำลังกายเรามีเสื้อก่อนเดี๋ยวที่เหลือค่อยมาเอง
I think it's okay because it's white.
อืม thinking <laughs> ฉันกำลังคิดอยู่
Let's take it แล้วก็ลองเดินไป ถ้าสมมติว่า you don't see anything else, then think about it at the end. ยังไม่ถึงฮะ ยังไม่ถึงต้นไม้ณจุดนี้
ยังไม่ถึงต้นไม้สักทีดอกเออดอกแล้วอะ
<laughs> เป็นอย่างนี้จริงๆนะเวลามาไอเกีย
เหมือนมันรู้มันเอาอะไรที่เราอยากได้ไปไว้หลัง
like เออแล้ว ตอนนี้เรามาถึง flower shop แล้วนะฮะ
ทุกคนคะ เป็นห่วงนะคะ ไม่ใช่แค่ห่วงเฉยๆห่วงมาก
ห่วงมาก โอ้ยห้าบาทสิบบาท อันนี้ห่วงเล็ก
อุ้ยนี่ไงหิน มันหนักเพราะมันเป็นหินไงแต่มันได้แบบน้อยอ่ะ
ๆเออ น้อย
ก็น้องก็ต้องการเยอะอยู่
I ว่า you ซื้อแบบ garden center อย่างเงี้ย น่าจะมีแบบใหญ่
โอ้
งั้นเราก็ไปต่อ Say goodbye to น้อง
Really?
Yes.
Yeah แต่มันเล็กเกินอ่ะ เล็กเนาะ
Yes.
You know what? I'll take one and see how how it looks.
Okay.
เอาไปสองแล้วกัน
<laughs> one one one
จิตใจ cling on อ่ะ
โอเค โอเค
พี่อเล็กบอกบอนไซหล่อวะ
นี่ต้นบอนไซหน่อยไงเพิ่มความญี่ปุ่นในตัวคุณ
มินิมอลที่แปลว่าทุกอย่างถูก minimize ลงมา เราเข้าสู่ section ต้นไม้แล้วทุกคนในที่สุด
เริ่มละ มีแบบตะบองเพชรด้วยอ่ะ like big one, like not tiny one แบบห้าสิบบาท style
แต่น้องพวกนี้เขาอุ้ย
ไอ้กลัวอันเนี้ย
จับเรายิ่งน่ากลัวจับดีจับดีจับเรายิ่งน่ากลัว เธอว่าอันเนี้ยกด iPhone ได้ปะ
เฮ้ยไม่แน่นะเว้ยลองลอง
ฉันว่าได้
เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยจริงว่ะน้องคือเหมือนเป็นนิ้วมือไปแล้ว
ก็สัมผัสเขาเหมือนนิ้วมืออะประเด็นคือคนเชี่ยอะไรมันตั้งสงสัยว่าต้นไม้จะกด
อะไรครับ
iPhone ได้หรือไม่
<laughs> อืมอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร
ต้นหน้างัว
หน้างัวทำไมเขาถึงเรียกว่าต้นหน้างัวเขาไม่เห็นหน้าเหมือนงัวเลย โอเค
I'm gonna take this green one.
Oh my god, really?
จริงน้องว่าน่ารักดีอ่ะ
เฮ้ยได้ว่ะอันนี้ก็น่ารัก มาละฮะ มาละฮะ ไอเดียมาละฮะเฮ้ยมีรูรูด้วยอ่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ What the
รูรู
ตอนนี้แต่ว่าอันเนี้ยเขาดูหน้าตาแบบ indoor แบบ indoor โคตรๆอ่ะเพราะว่าเขาอยู่นอกบ้านรอดไหมวะเนี่ย
คือตอนนี้น้องก็ดูเหมือนจะไม่รอดอยู่แล้ว <laughs> ยังไม่ต้องกลับบ้านน้องก็ดูไม่ค่อยไหวโอเค I prefer this one to the new one อันนี้นิ้วกลมนะฮะ
น่ารักออก
อันนี้นิ้วแบน
ใช่ใช่นี่ไงน่ารักกว่าสีเขาก็แบบไล่สีไง
โอเค if you say so ตอนนี้คือจุดที่แบบไปต่อลงตะกร้าไม่ได้แล้ว
อุ้ยมีหลายนิ้วเลยตรงนั้นอุ้ยเขามีแบบว่าหลายนิ้วเลยเอานิ้วนี้ว่ะ
เออ อันนี้ดูสวยกว่า โอเคอันนี้ดู
เออลอง
less น่ากลัว than that one
Really?
นิ้วหลุด นิ้วหลุด เอาเอานิ้วนอนมาใส่ตรงนี้ <laughs> เอาไปด้วย ทำไรอ่ะ คือคนที่มาไอเกียคือจะมีอาการอย่างเงี้ยทุกคน คือจะหยิบอะไรก็ไม่รู้ random แล้วก็ do random things with it อ่ะ เหมือนเป็นแบบ playground สำหรับผู้ใหญ่
อันนี้ดีเนอะเออแต่ยังไม่รู้ใส่อะไรนะแต่แต่เดี๋ยวก็รู้เพราะว่าเราคนมีอันนี้ต้นนี้สวยนะคือหมายถึงว่า in general
อันเนี้ยเหมาะอยู่ข้างนอกอ่ะ สิ่งนี้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
มันหนามหนามเด้อเป็นหนาม
ตั้ง ใบมันก็ดูแบบคมอ่ะ
ซ้อมตกนรก
ลูกเธอหรือเปล่า จะไปโดนหรือเปล่า
I don't know man อยากได้ต้นไม้ที่สูงประมาณร้อยร้อยเซน
ไอ้ต้นเนี่ยเห็นไหมมันมีรอยเส้นเธอมันน่าจะอยู่แถวๆนี้ป่ะ
ใช่คือตอนตอนแรกอะมันอยู่แถวเนี้ยเออแต่มันหมดไปแล้วอะเอาละค่ะคุณเอาแล้วค่ะ
เหมือนแบบคงหมดไปแล้วอ่ะ ต้องใช้ความช่วยเหลือจากพี่พีทคนสวยนะฮะอ๋อนี่พี่พีทถึงกับคุกเข่าให้ เป็นไง เข้าไหม
นะ
เออ ได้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 เออ
ว่าไง
แล้วทำไมเขาไม่เอามาไว้ข้างล่างมาไว้ข้างบนเอื้อมไม่ถึงเว้ย
อันนี้ก็ดีเนาะ
Actually I like that one yeah
อันนี้เนาะ อยากได้บ้างเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเธอก็มีแล้ว เอาอีก เอาน้องไปเป็นเพื่อน
น้องก็น่ารักดีอ่ะ เอาไปดีไหม
เอาไปสิ เอาไปสิ
ไม่เห็นห้ามกันเลยเนาะ
อืม ห้ามแล้วห้ามไม่อยู่ไง ก็มาอ่าโอเคไปไปไป
โอ้ยน้องนิ้วหลุดเต็มเลย
<laughs>
นิ้วหลุดเต็มไปหมดเลยไม่นะ
โอ้
มันดูเหมือนคนอยู่นะ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ indoor this one ทนได้แค่ประมาณ สิบ องศา หน้าหนาวก็คือต้องอุ้มเข้าบ้าน
ก็ต้องต้องอยู่ข้างใน
ที่ไทยไม่มีปัญหานี้เลยเนาะ ก็คือปลูกอะไรก็ได้ตลอดปีอย่างนี้ป่ะ
เออ
Mandrake เหมือน mandrake ป่ะ
เออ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 ดึงออกมา <laughs> instruction เป็นไงบ้าง
น้องต้องถูกเลี้ยง indoor นะคะแต่ต้องการแสงแดดประมาณหนึ่ง
อ่า รำไร ติ๊กตอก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 
ฉันยอมแพ้ ลาก่อนน้องฉันตัดใจฉันจะ walk away now
ไม่ได้ไปแล้ว go ไปละไปละไปละ you sure
เยี่ย
<laughs>
ถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่รู้ถ่ายไปเรื่อย
เรียกว่าแบบถ่ายแบบมุมมหาชนอ่ะ
ๆ ยังไงยังไงยังไง Instagram Instagram มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่มันเป็นแบบอารมณ์แบบ warehouse อะไรอย่างเงี้ยเนาะคือแบบ
จริงๆแมคโครก็เหมือนกันนะ ทุกคนลองไปเปลี่ยนเว็บไซต์
<laughs>
เนี่ยมันหน้าตาแบบเนี้ย
อืมอันนี้ดูดีอ่ะ
เนี่ยจริงๆอยากได้อันเนี้ยแต่เขาบอกว่ามันไม่มีบนเว็บไซต์มันบอกว่าสาขาเนี้ยไม่มีอ๋อนั่นไงนั่นไงมันเห็นอยู่
อันนี้คือจะไว้ข้างนอก I ชอบไม้อ่ะ I think the color is quite light you จะยังไม่ได้ซื้อวันนี้ anyway ถูกไหมล่ะ
คือวันนี้แหละ
Oh อ้าว
<laughs> แต่ว่าต้องซื้อยาก่อน
สี่สิบห้า
อันนี้สามสิบคำนวณเลขในหัวยักษ์
อืม
พักสักครู่เดียวค่ะ เชื่อเราต้อง calculate แล้วว่าไซส์ของ balcony เราอะไรมาเป็นยังไงแล้วคือคือฉันที่ภูมิใจมาตลอดทางว่าแบบฉันวัดมาแล้วเป็นอย่างดีแล้วจดมาในโน้ต
ตาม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 
แบตหมด ยังเอามาเล่นกับน้องสักคูแลตเมื่อกี้เลย
จ้าจ้า
แบตหมด
เป็นไงล่ะ ต้องการตัวช่วยไหม ไม่ใช่ผมอะ
พื้นที่
<laughs> อืม
แปดตารางเมตรโดยประมาณ
อืม
แปลว่าอะไรวะ
แปด m square meters
I know how many packs do I need?
ก็อันหนึงมันก็ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง square meters ก็ต้องเอา แปด เมตรเหรอ มาหาร ก็ตกประมาณเกือบสิบอะ
เก้าถึงสิบแพ็คอันนี้เลยเหรอวะสิบแพ็คแพ็คละสิบเจ็ดปอนด์สิบแพ็ค
ร้อยเจ็ดสิบย่าสามสิบเธอ แพงกว่าอีก
ตอนแรกที่คำนวณมาในใจอ่ะไม่แพงพอออกมานอกใจ
พอนอกใจพอพอนอกใจเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นอย่านอกอย่านอกใจนะฮะ
มันจะมีเวอร์ชันที่แบบปูอ่ะนี่ก็เหมือนเอาแผ่นมาปูเนาะ
เออ คือเหมือนมีอันนี้ชั้นหนึ่งแล้วเอานี้มาอีกชั้นหนึ่งทับลงไปอ่ะ
อันสามร้อยปอนด์
โอ้ย รู้สึกเจ็บ
หรือว่าเราซื้อทีละห้าเราจะได้รู้สึกว่ามันไม่แพง
ก็ลองไปดูก่อนก็ได้ไหมคือเพราะว่า you อาจจะไม่ได้อยากทำทั้งพื้นที่ทั้งหมดก็ได้ พอ you วางดู อยาก คือกูก็พยายามจะ persuade มึงอะนะ <laughs> ไม่ช่วยกูเลย งั้นก็ซื้อไปเลย
ร้อยปอนด์
yeah สามร้อยปอนด์นี่เพิ่งได้อีย่านะ
แต่ว่าได้ balcony ด้านเดียวนะ
Oh shit แต่ว่า you ก็ไม่ได้ต้องการหญ้าทั้งหมดนี่ ถูกไหมพื้นที่ทั้งหมดอะใช้สิบแพ็คแต่อาจจะเป็นห้าเป็นหญ้าและห้าเป็นกระเบื้อง
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ใช่สามร้อย
อ่าอ่าฮะ
อ่า เริ่มเริ่มเริ่มดูเบาเบาลง
โอเค
ทำหญ้าก่อนไหม แล้วก็ดูพื้นที่ดูอะไรด้วย เผื่อจะได้ plan ถูกว่าจะต้องใช้อีกกี่แพ็ค
Yeah ไตร่ตรอง
เผื่อจะต้องเอาหญ้าเพิ่มหรือ whatever
Okay.
One minute, thirty-seven seconds later.
You know what? I'm gonna walk back and get the shower thing.
Shower thing the ไม้เหรอ
เออ the ไม้อะ
อืม So like if it doesn't work, then like you can bring it back and just exchange for something else.
Yeah, this is not gonna be the last time I'm coming here.
Yeah.
I'll be back shortly.
Okay. Okay.
คนแล้วในจังหวะที่พีทเดินแยกกลับมาจากที่อเล็กซ์ว่าจะไปหยิบอีแผ่นนั้นที่อยู่ในห้องน้ำปิดแล้ว ปิดแล้ว เจ็บหัวเลยอะพี่อเล็กซ์ I'm back เพราะว่าเขาปิดประตูแล้ว
เอาเขาโอ้มันจะห้าโอ้ห้าโมงครึ่งแล้วแก โอเค
ชีวิตติดคอนเทนต์